มาเปิดมาแล้วเพื่อน
ไงวะแคมป์ตรงไหนได้บ้างวะ
มันจะมีตรงกระจกด้วยอ่ะด่านนี้แคมป์น้อยมันแบบเน้นเอาชีวิตรอดอ่ะเพื่อนให้แบบเป็นฮีโร่อ่ะ เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยไอ้เชี่ยทำไมกูเจอทุกคนไวจังวะ เอาไอ้เหี้ยมันเป็นมนุษย์ฮีโร่ไอ้เหี้ยโก้มันมีฮีโร่ไอ้สัตว์โอ้โอ
เอ้ย เอ้า
ตรงไหนแคมป์ไหน
้
มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
ยำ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 
คืออะไรวะมัมมี่
แคมป์ตรงไหน
เฮ้ย
ฮีโร่
ตามไปด้วย
คือโก้จะมองเห็นทุกคนเลยเว้ยโก้เป็นมัมมี่พิเศษ
อุ้ย
อ๋อ
ประมาณแบบ
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย
โก้จะอึดกว่าทุกคนนะโก้ก็จะวิ่งไวกว่าทุกคนน่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเหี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 ้ยทำไม
จัดการ
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
มึงไม่ไปตบคนอื่นบ้างวะไอ้สัตว์เล่นแต่กู
มาดิแค่ไปไหน แล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โก
มาแล้วมาแล้ว
้
โห
มาแล้ว
โดดโคตรสูง
เอามันเลยเอาเลยเอาไว้เอาไว้เฮ้ยบอสระวัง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 มัมมี่ฮีโร่บอส
นี่ โอ้
ว้าว
อุ้ยอุ้ย
ว้าว สุดยอด
มันมีปีก
นี่กระสุนพันนัด
เลย
มันมีปีก
แค่กระสุนพันนัดเอาดิ
โหโห
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
โอ้
กระสุนพันนัด
กูช่วยอยู่
โอ้ย
กระสุนพันนัดเอาดิ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่บอสกูยิงอยู่มันอึดมันอึดบอสเลือดมันเป็นหมื่น
ไม่ถึงจังวะ
เอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย
เอ้ยเอ้ยบอสระวังระวังระวัง
ไม่ตีกูไม่ตีกู
อุ้ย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 
เอ้ยมันมาบอสบอสบอสระวังติดระวังติดมุมระวังติดนู้นไอ้เชี่ยบอสแตก
เอ้ยอะไรวะน่าอะไรวะน่า
ไอ้เชี่ยบอสแตก สวยวะสวยวะสวยวะ
เอ้ยทำไมมันอึดจัง
เอ้ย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  โอ้ยเชี่ยชิบหาย
มาก่อน
ไอ้กายเจอกูไอ้กาย
เดี๋ยวละ
อย่าอย่าอย่า
อ้า
เรียบร้อย
เฮ้ยกูได้เป็นมนุษย์ฮีโร่ไอ้สัส กูได้เป็นมนุษย์ฮีโร่มา
เดี๋ยววะ
Come on man come on
ฮีโร่อยู่ไหน
กูดาวมันตีแล้วลงตีแล้วขึ้น
man come on man come on man
เฮ้ยใครเนี่ย
มัน
เฮ้ย มาดีมาดี
ใครวะใครวะ
แล้วทำไมกูฟันอ้นไม่ตายวะ
มาดีโก้ ไม่กูเป็นมนุษย์ฮีโร่ไงโก้
อะไรวะ
ใช่
เอายังไงวะมึงซ่าเหรอ
เอ้ยเชี่ยเชี่ยเอ้ย
ซ่าเหรอ
ก็ซ่าอยู่นะ
ซ่าเหรอ
ก็ซ่าอยู่นะก็ซ่าอยู่นะก็ซ่าอยู่
ซ่าเอ้ย
ไหนวะไลเซเบอร์
นะ ก็ซ่าอยู่นะ
ไปแยกล่าง
นี่ นี่ก็ซ่าอยู่นะก็ซ่าอยู่นะเฮ้ยก็ซ่าอยู่นะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ซ่าอยู่นะ นี่แหละถ้าใครรอดเป็นคนสุดท้ายจะได้เป็นฮีโร่แบบนี้แล้วฮีโร่ก็จะแบบ
อะไรวะ
damage รุนแรงก็ตบไม่เป็นมัมมี่ด้วยแต่ว่าต้องฆ่ามัมมี่ให้หมดแต่มัมมี่ก็ฆ่าฮีโร่ได้
โอ้ ยังเรียกเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
ใช่
เฮ้ยหาที่แคมป์หาที่แคมป์หาที่แคมป์
เออคนนี้เป็นใครวะเดี๋ยวนะชื่อจีนจีน
อ๋ออันนี้เป็นเพื่อนในเกมใครเองเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกายกายกายกลัวมึงไม่ดีอะกลัวมึงไม่ดีอะกลัวมึงเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เรียบร้อยกายกรรมตามสนองไอ้สัส
ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
กรรมตามสนองกูไม่ช่วยกูไม่ช่วยกรรมตามสนองกรรมตามสนอง
อ่า อ่า
เอาไอ้เหี้ยทำไมกูได้เป็นฮีโร่วะยะโก้กดตัวอีโก้เป็นฮีโร่
อ้าวนี่ไง
มันบวก
เป็น
ระวัง
กับแม่งเลย
ฮีโร่
นะระวังนะโก้ระวังนะมันโก้ก็สามารถตายได้นะ
เอ๋ เอ๋เอ้ยเอา
โก้ก็สามารถตายได้กูบอกไปแล้วโก้มึงก็ตายได้เพื่อน เฮ้ย
เอื้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา เอาเรียบร้อย
กูแตกกูแตก
ใครเป็นฮีโร่เป็นโคตร
บอก
นี่ใครก็ไม่รู้กระเด็นเลย
เลย
อะไรโคตร
กูฆ่าได้แค่ตัวเดียวแม่งตายละ เหี้ยฮีโร่น้อยไปว่ะ
เมื่อกี้ฮีโร่คนไทยก็ไม่รู้กระเด็นเลยเมื่อกี้
กูว่ามึงไม่เป็นเพื่อนอิดพวกมึงไม่เป็นอิดมึงอยู่กู
เอ้ย
นะไม่เชื่ออย่าไปดู
เอ้ยเอ้ยกูไม่ไว้วางใจกูไม่ไว้วางใจกูไม่ไว้วางใจ
อย่า อย่า ออกไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนกูรักมึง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 กายกาย
โอ้
เออตอน
กูรักมึงเอ้าไอ้
หน้าใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยกาย ไอ้สัตว์กาย
เฮ้ยมานี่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 
กายนี่มึงใจตรงกันกับกูเหรอ
ติด ติดปีก
กายมึงใจตรงกันกับกูเหรอ
เออเอาคนนี้ก่อนดิเอาคนนี้ก่อนดิ
เฮ้ยว่าไงว่าไงบอสบอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอสคิดถึงมึงว่ะบอส บอสกูคิดถึงมึงว่ะเดี๋ยวมาหาใหม่เดี๋ยวมาหาใหม่บอสเดี๋ยวมาหาใหม่เดี๋ยวมาหาใหม่ว่าไงยิด
เฮ้ย สวยสวยสวย เราต้องเป็นฮีโร่เว้ยเราต้องเป็นฮีโร่
กระสุนเยอะกระสุนเยอะไอ้เหี้ยกระสุนเยอะเอาอยู่
เอ้ยเอ้ยนี่ไอ้เหี้ยว่าไงโก้ว่าไง
เฮ้ย อย่าเลยอย่า
เออ
โก้
เด็ดเด็ด
โก้ไปดูดไอ้บอสหน่อยไปดูดไอ้บอสหน่อยเอ้ย
โอเค
มาดิบอสมาดิมาดิมาดิบอสเอ้ยไอ้
ไหนวะ
เนี่ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไหนวะไหนวะใครเป็นฮีโร่วะ
เอ้ยเรียบร้อยบอสแตกบอสแตก
สวยสวย
เฮ้ยไปอีโวอีกคนนึงอย่าพึ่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 งชาร์จเลือดก่อนชาร์จเลือดก่อนเราไม่เราดูดฮีโร่ไม่ได้นะ
เฮ้ยกูดูด ไอ้กู เอาดูดก็ไม่ได้
ลองดูดดูดิดูดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหมมันเอ้ยโก้อย่าโดนเอ้ยเอาโก้ดูดได้นี่โก้มึงรีบดูดไป
เฮ้ย
พวกกูยังไม่เข้าเลย
เฮ้ย
กูบอกแล้วเอ้ยโก้เอ้ยอย่าเพิ่งไปกายอย่าเพิ่งไปกายอย่าเพิ่งไปรอข้าก่อนข้าเต้นเอาเลือดก่อน
แป๊บเดียวตายนะ
เอาไปตีมัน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 
กายระวังเออมา
เเราเลือด
ให้ตาย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอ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 ้ยมาดิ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 เรียบร้อย
อะไรวะ
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
อย่าเจ็บคอเหมือนกันเหรอเพื่อน
เฮ้ยใครอยู่หน้ากูวะ
เอ้ยอ้าวว่าไงบอส
มันใครจะไม่เป็น
ปาปันเอ้ยเอ้ยกูว่าไอ้ไก่แน่ว่ะบอสกูว่าไอ้ไก่แน่ว่ะกูว่าไอ้ไก่แน่ว่ะ
แม่งเต็มเลยเต็มเลย
อะไรไม่มึงไง
เฮ้ยรอบเมื่อกี้มันเดินหากูไอ้ไก่อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูว่าโก้อ่ะกูว่าโก้อ่ะ
โอ้อะไร
เอ้ย
นี่ไง
นี่ไงเหี้ยโก้อะไรเป็นไงล่ะโก้อะไร
รับเลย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 รับ
เอ้ยเอ้ยระวัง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 
ผมพร้อม
เอ้ยเอ้ย
มัน
จะบิน
เอ้ย
รู้มันรู้มัน
เรียบร้อย
อุ้ยใครไม่ควรเล่นระเบิดวะ
รวมตัวเราอยู่รวมตัวเราอยู่
กูนี่แหละ กูนี่แหละอุ้ย
โง่โง่โง่อย่ามาดิหรออย่ามาดิหรอ
อุ้ย ทุกคนสามารถเล่นบอมได้นะฮะห้องไม่ได้ห้าม
ดีดี
ไหนวะ
เฮ้ยเอาบอมมาเล่นบอสมึงต้องเอาบอมมาเล่น บอส
ตัวเด้ง
รอบต่อไปเอาบอมมาเล่นทุกคนเลยไอ้เหี้ยเพิ่มความ hardcore เฮ้ยบอสมึงเข้าไปทำไมบอสตรงนั้นมันเข้าไปทำไมมึงเข้าไปทำไมบอส มึงเข้าไปทำไมเพื่อน
ไหนไหนฮีโร่เหรอ
ฮีโร่เต็มเลย
ฮีโร่เหรอ
เอ้ย
ฮีโร่
เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
เรื่องคนนี้
ไม่ได้
เอ้ย
มันโหด
ตายมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่ตายวะมัมมี่ไม่ตายแต่
คนนี้มันโหด
อี
มัมมี่ไม่ตายเหี้ยมัมมี่ไม่ตาย
อี อีโอ้
เฮ้ย
มัมมี่ไม่ตายไอ้สัส ไม่เหี้ยมัมมี่ไม่ตายวะ เออตาย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยยิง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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่งตายยากตายเย็นจังวะเออนี่
ใครยิงศัตรูวะ
โก้
ต้องกดเลยวะ
โก้ฮะ
เออเออเออ
ต้องกดแล้วเปลี่ยนปืนอ่ะบีป่ะ
กด E ใช่กดตัว B ไม่ก็ ESC แล้วกดคำว่าสลับอาวุธโก้มึงอย่าโดดไปมาที่รำคาญว่ะเอ้ยเอ้ย
อืมอืม
รำคาญ
ไปที่
โอ้
รำคาญ
อะไรวะปืนอะไรวะปืนอะไรถึงจะแรงวะ
เจ็บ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 
ปืน bomb อ่ะของแกมี bomb รัวอยู่อ่ะ ของทุกคนใน ID ทุกคนอ่ะมี bomb รัวอ่ะเล่นได้นะ
ไอ X X Match ปะ
ผ่านกู
X Match ปะ
ไม่ก็สี่รูอ่ะบอสสี่รูแรงอ่ะ
โอ้ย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 
ไม่อยากได้รัวๆอยากได้รัว
มันจะเป็นแบบอมที่มันสี่รูอ่ะ
เป็นอนาถแต่ว่า
โอ้ย จะยิงกู
บางปืนมันก็ไม่ขึ้นอ่ะบอส
จะยิงกู
โอ้
ถ้าแบบเราแบบอาวุธเยอะเกินอ่ะแล้วเข้าเกมอ่ะบางทีปืนบอมรัวมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ
ๆแน่นอน
ใช่ มันขึ้นไหมมันต้องไปถือนอกเกมก่อนนะบอสถ้าไม่ถือนอกเกมมันจะไม่เจออ่ะเพราะว่าปืนของข้ามันเยอะเกินอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีว่ะ
นั่นแปลว่ามันต้องออกไปถือนอกเกมอ่ะ
โหเกือบ
คนอยู่ไหนโอ้ย
ว่าไงโก้เรียบร้อย
อุ้ย แต่งตัวไม่ได้เหรอ
The Last of Us เลยนะฮะผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย พวกเราคือกลุ่มรอดชีวิตคนสุดท้ายว่ะ
ไม่ได้
นี่ไงไอ้บอสมันเอาบอมมาแล้วมันเอาสี่รูมาเล่น
ชิบหายกูชิบหายกู
<laughs> ทุกคนก็มีสี่รูนะสามารถเล่นได้
หาปืนบอลมาก่อน
ไงกูเจอมุมละกูเจอมุมละไอ้เหี้ย
สวย สี่รูมึงอ่ะบอสยิงซะประมาณสี่ลูกมันก็ตายแล้วมัมมี่อ่ะ
มุมละ
เฮ้ยใครเป็นเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่งไอ้เหี้ยเป็นคู่เลยสัตว์เอา อิดอิดอิดฆ่ามันอิดฆ่ามันเอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอิดเอาไอ้เหี้ยเหลือใครวะเหลือใครวะเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอามันเอามันเอามัน
แม่งเอง ไว้ กูเป็นฮีโร่
เอามันเอามัน
อืม
ฮีโร่ฮีโร่ฆ่าฮีโร่ฆ่าฮีโร่
เอา
โก้
เออ
โก้เอ้ยกายใครอะยำยำอะยำยำดูดไว้ยำยำดูดดูดดูดกด
อืม อืม อย่า
เหี้ย
ตัวจีกดตัวจียำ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 กดตัวจี
อย่า แต่นี่
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยโก้เรียบร้อย
แต่สอง ยังเลย
เรียบร้อย
ไอสัตว์แม่งใครจะไปรู้ว่ากูเลือกปืนอยู่ไอ้เหี้ย
โก้แม่งเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายว่ะโก้นายคือผู้ที่ถูกเลือกว่ะเพื่อน
ใช่กูไม่รู้อ่ะปืนมันอยู่ไหนวะไอ้ปืนสี่รูที่มึงบอกอ่ะ
ไหนปืนเอ้ยนี่ไง
กด yes เซียกดคำว่าสลับปืนอ่ะมันจะเป็นบอมที่มันมีเอ้ยของกูแม่งไม่ขึ้นว่ะปืนแม่งเยอะเกิน มันจะเป็
บอลเนี่ย
กูไม่เห็นเลย
นบอมอ่ะ เหมือนกับที่ไอ้บอสมันถืออ่ะเนี่ยเห็นไหมปืนเนี่ย
มา กูไม่เจอเอ้ยไอ้เหี้ย
แค่ดัง
เอ้ยว่าไงว่าไงโก้โก้
อย่าอย่าอย่า
มาเป็นเถอะมาเป็นมัมมี่เถอะเรียบร้อยบอสบอสมึงสีบูเหรอรุนแรงเหรอ
เออ
ไปเลยเนี่ย
บอส เอ้ยเอ้ยเหี้ยมันไม่ตายวะเอ้ยมันฮีโร่ไอ้สัตว์มันฮีโร่
อ๋อ
ระวัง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 เฮ้ยมันอัดมุมมันอัดมุม เดี๋ยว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 กูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อม ดีไปไหนอิดไปไหนไปไหนอิดอิดอิดมึงไปไหนไอ้เหี้ยไม่ตายวะอิดมึงตายเฮ้ย
กูตายแม่
อิดอิดอิดหนีเรียบร้อยอิดแตก เฮ้ยคนนึงเฮ้ยคนนึง เอ้ยเขาไม่ยอมกดเป็นฮีโร่เขาไม่ยอมกดเป็นฮีโร่เอ้ยเอ้ยมันกดฮีโร่มันมีดาบฮีโร่มีดาบฮีโร่
โอ้ โห อะไรวะ
ระวังระวังมันเขามีดาบฮีโร่เขามีดาบ
โอ้โห
เออ
ฮีโร่
ตายห่า
มันมีดาบฮีโร่ไอ้นี่มีดาบฮีโร่ ที่มามีมันเออเรียบร้อย
เรียบร้อยตาย
หายไปทีละคน
อ่า
ไหนว่าปืนไม่เห็นมีเลย
กด ESC อ่ะบางคนถ้าแบบไม่ไปถือนอกเกมมันจะไม่ขึ้นอ่ะเหมือนของข้า
มัน
มึงเจอ
สี่รูจะไม่เจอ
มึงเจอคนคู่กู
M 100
<laughs>
ปืนมันชื่ออะไร
135เหรอ
มันจะเป็นแบบปืนที่มันมีสี่รูอ่ะโก้แบบเป็นสี่รูจริงๆเลยอ่ะอันนั้นอ่ะเป็นปืนบอมที่โคตรแรงเลยอ่ะแล้วยิงแล้วมัมมี่สตันด้วยน่าจริงเหรอเฮ้ยไอ
M4 ก็มีสี่รูนะ กู
เอ้ย
อิดเป็นไออิดเป็นไออิดเป็นไออิดเป็นเฮ้ยไอไวไวไอไวไวเป็น
ไปแล้ว
ไวไวเป็นไวไวเป็น
โอ้ย
อะไรวะ
ไวไว
เฮ้ยรวมกลุ่ม
อุ้ย
รวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมกลุ่ม
มัน
มนุษย์รวมกลุ่มมนุษย์รวมกลุ่ม
เข้ามาอย่าง
โอ้โห
ร้อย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 บอกเลย
เฮ้ย
เอ้ยบอสใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอาไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอเดียน
บอสเป็นไอ้สัส
ตัดมา
เฮ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้าเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเอ้ยไอ้ไก่เป็นไอ้ไก่เป็นฮีโร่
เย้เย้
เอามันเอามันเอามัน
แย่
เอามันเอามันเอามันเอาเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยโดนเรียบร้อยไก่
โอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ยเขาเว้นมุมเฮ้ยคนนี้เว้นเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาเฮ้ยมึงไม่มาตีมันมาฮีโร่เนี่ย
มัมมี่เอ้ยเรียบร้อยกูแตกไอ้สัส
โอ้
ชิบหายแล้วมัมมี่ฮีโร่
โอ้
ฝากความหวังไว้กับมัมมี่ฮีโร่ไอ้เหี้ยโก้เหลือความหวังที่มึงนะเพื่อน
เฮ้ยเร็วเหลือแค่ 1,600
เฮ้ยวูด
เอ้ยเอามันเอามันเอามันเลือดเหลือเก้าโก้มึงต้องเอามันให้ได้ เอามันให้ได้เพื่อนเลือดเหลือเก้า
โหมันคิวนะ
เชี่ยแม่งมัมมี่แม่งดุจัด
นี่ มามี
เฮ้ยโก้เหลือมึงคนเดียวเพื่อน
โอ้ยโอ้ยจะตาย
โก้มึงหนีไปเต้นก่อนมึงหนีไปเต้นก่อนก็ได้
มาดิมาดิโบกมาเลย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 อย่าไปกลัวโก้
เปิดเกาะอัดมันอ่ะโก้เปิดเกาะอ่ะ
โก้อย่าไปบอกโก้อย่าไปบอก
แล้วกูดาวเยอะกูดาวเยอะ
ไอ้เชี่ยใช่ เฮ้ยให้โก้มันเปิดเกาะก่อนดีกว่า เฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไง เฮ้ยได้ปะวะได้ปะวะได้ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย ให้เปิดก่อกันนะอืม
อย่างเงี้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยโก้แม่งแตกแน่ไอ้เชี่ยโก้แม่งจะแตกปะวะไอ้สัส
หนี
รอบเดียวไอ้เชี่ย
ฟันมัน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 
มันโดนรอบเดียวมันก็ตายเหมือนกันโก้เหลือมึงคนละรอบอ่ะใครจะได้วะ
เฮ้ย
โก้ตีมันโก้ตีมัน
ใครจะได้วะ เชี่
เดี๋ยว
แล้ว
ยโก้
พุ่งไปตีมันดิ
ฮีโร่ฮิวไม่ได้เหรอวะ
พุ่งไปตีมันเลย
ฮีโร่เต้นได้แต่ว่าฮีโร่ฝั่งคนน่ะฮิวไม่ได้แต่ฮีโร่ฝั่งมัมมี่อ่ะเต้นได้เอือ
ตีมันเลย มันตีมัน ตีมันตีโอ้ ยไป
อ้าวเฮ้ยมันโดนอะไรวะ
โก้มันโดนมนุษย์ฮีโร่ฟันตาย
โดนฟันตาย มันฟันยากมากเลยฟันไม่โดน เฮ้ยนี่ไงกูได้สี่รูแล้วไอ้เหี้ยเจอกู
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
ไหนวะสี่รูชื่อปืนมันชื่ออะไร
มันอยู่ด้านหลังสุดเลย
เนี่ย เนี่ยไอโก้ถือเนี่ยสี่รูสี่รูแม่งเกรียน
เนี่ย มันเขียนว่า Wooden M 200กว่าเนี่ย เอ้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู แล้วกระสุน
วูเดน
เอ้าเฮ้ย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 ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต็มเลย โอ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยไอ้อย่า
ต่อหน้าต่อตาไอ้สัส
โอ้
ตายตายฮีโร่ก็ไม่ได้ฮีโร่ก็ไม่ได้
โก้โก้สี่รูยิงอัดตัวโก้สี่รูยิงอัดตัวอัดตัวโก้อัดตัว
เนี่ยอาตัวอยู่ไหน
เรียบร้อยกูโอ้ยเหี้ยด้านล่างนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยไอ้มนุษย์ฮีโร่มึงเป็นใครวะกูอยากรู้จริงๆแม่งเป็นกู
ใคร
ไม่ปล่อยด้วยนะไม่ปล่อยด้วยนะ เฮ้ยไกด์ยืนอย่างนั้นระวังนะเพื่อน ยืนอย่างนั้นนะระวังนะไกด์ระวังนะ
เรียบร้อย
ไอ้เชี่ย
ตาย
เรียบร้อยเหลือกูกับใครวะเหลือกูกับใครวะ
เอ้ยไหว
อ้าวแปลงร่างฮีโร่แล้วกูก็แปลงสิฮะรอไป
มาดิ
อะไร
เอ้ยมาดิ
มาดิโอ๊ตมาดิโอ๊ตมาดิโอ๊ตมาดิ
มาดิบอสมาสิมาสิบอสมาดิบอสมาดิ
โอ๊ตมาดิ โอ๊ตมาดิ โอ๊ตมาดิ
เหี้ยบอสกูหัวจะขาดนะเพื่อนมึงโดด
มาดิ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 
เอ้ย
อืม
เหี้ย
ฮีโร่อะไร
เหี้ย
ฮีโร่เหี้ยอะไรฮีโร่เหี้ยอะไร
เหี้ยเหี้ยแม่ง เหี้ยแม่งไอ้จ้า มัมมี่แม่ง
ฮีโร่เหี้ยอะไร
มัมมี่บ่อยว่ะมัมมี่บ่อยเออ
เฮ้ยตาย
เหลือมัมมี่ตัวเดียวอิดอ้าวเรียบร้อย
นี่อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูฆ่าหมดทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้อิดแม่งเก็บบทไว้รอบนี้
ไอ้เหี้ยนี่กูฆ่าทุกตัวเลยเหรอเนี่ย
อิดมึงโหดจังวะ
คือกูอยากได้ปืนแต่พวกมึงโอ้กูมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มึงกด ESC อ่ะ
อ๋อ คือมันจริงมันต้องเล็งก่อนใช่ไหม
ใช่มันต้องเล็งก่อน
กูก็ว่าอยู่ทำไมมันกดยิงไม่ออก
ไหนวะปืนไหนวะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ได้ยิงสีมือพวกมึงไปกดคลิกขวามันแบบต้องแบบเป็นแนวตั้งรับก่อนเอ้ย
ใครเป็นวะใครเป็นวะใครเป็นวะ
กาย
กูเล็งไว้กูเล็ง
กูคิดถึงมึงอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยกายไอ้สัตว์เหี้ยเอ้ยเหี้ยกายกูจะเป็นมึงแล้วบอส
ยังไงกูว่าแล้วไอ้
อะไรอะไร
ไปไหนไปไหนบอส บอสไปไหน บอสเฮ้ยบอสเป็นมัมมี่ดีกว่ามัมมี่สนุกนะ มัมมี่สนุกนะบอส
นี่ยิงอัดยิงอัด
มัมมี่สนุกนะบอส
ยิงอัด
เหี้ยก่อแม่ง cooldown อย่างนานเลย
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยมัมมี่เริ่มแตกแล้วไอ้เหี้ยมีคนเป็นสีม่วงไอ้เหี้ยบอสแม่งเรียบร้อย
เหี้ย
เฮ้ยเอาอีก
เรียบร้อยกูแตก
ฮีโร่ไม่ต้องตาย
เฮ้ยฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว
ฮีโร่
เต้นวอลไปกูเต้นวอลไป
เอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อือ
ฮีโร่มันโหดฮีโร่มันโหดเอามันเอามัน เอ้ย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 ไอ้เหี้ยรุมรุมรุมกูตีมันได้แล้วกูตีมันได้แล้วเอาเรียบเอาไอ้เหี้ยทำกูโดนกูโดนเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงเกินไปละ
ไอ้เหี้ยภาพเมื่อกี้ที่กูเห็นคือแบบ ฮีโร่แม่งเดินติดมามี4-5 ตัวไอ้สัส
ไอ้เหี้ยถ้า
โคตรอนาถ
สามตัวยังพอไหวเว้ยแต่ไอ้สัตว์พ่อมึงห้าตัววิ่งไล่หมด
ไอ้เหี้ยมามี 5 ตัว
แล้วจะสู้ยังไงเนี่ย
5 รุม 1ว่ะไอ้สัส
ไว้ที่ใครเป็น
อ่า
เฮ้ย
อย่าเออ
กายกูคิดถึงมึงว่ะกาย
อะไร
ว้าวไอ้เหี้ยมันต้อง
นี่ไง
ไอ้เชี่ยกูว่ากายมันเป็นเอ้าไม่ใช่เอ้าเฮ้ยเหี้ยโดดต่อหน้าต่อตากูเลย
เป็น นี่คืออะไร นี่คืออะไร
โดดต่อหน้าต่อตากูเลยเพื่อน
นี่คืออะไร คืออะไรมันเอากู
อย่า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 
วอดวอดวอด
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยใครจะโดนก่อนเป็นคนแรกวะ
ไอ้มันเอากูมันเอากูมันเอากู
เอ้ยอันนี้ใครวะยำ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  อุ้ยเชี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ตายวะตายวะ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอ้โห
มัมมี่มัมมี่มัมมี่มามัมมี่มา
โอ้ยไม่กูสูงไงสัสกูตาย
โอ้
ระวังระวังระวัง เรียบร้อยยำยำแตกเปลี่ยนอาวุธแป๊บ
เว้ยอีเหี้ยเอ้ย
นี่เอ้ยไอ้เชี่ยบอสโดน
ฮีโร่อยู่แล
เรียบร้อยเรี้ยบร้อย
ว
บอสโดนแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยระวัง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 ไอ้กายมึงอย่าไปอยู่คนเดียวกายมึงแตกนะเฮ้ย
เรียบร้อยโอ้โห
ไม่
กายกระสุนกูหมดโชคดีกายกระสุนกูหมดกูไปแล้ว
ตายตายตายเอามันเอามันเอามันมันอยู่ตรงนี้
โอ้ย
กระสุนกูหมดกูไปแล้วเพื่อน
ลำบากลำบนอยู่แม่ง
ตายแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูได้เป็นฮีโร่แน่ว่ะ
ฮีโร่มาฮีโร่มา
ไปฮีโร่
ไอ้ฮีโร่ตัวเดียวฮีโร่ตัวเดียวอะไร
เอ้ย
มีเลือดตัวเดียว
นี่แต่ฮีโร่มี support ไอ้สัส
มี ไป
เรียบร้อยไอ้เหี้ยฮีโร่แตก
ไอ้สัตว์รู้สึกเลยยังไอ้เหี้ยการโดดดูเป็นยังไงไอ้เหี้ย
มีโลแม่ง
ควักตูดแม่งเลยแบบ
มาดีมาดีมาดี
เฮ้ย มันมีสองตัวใช่หรอเอ้า
เหลือกูคนนึงเพื่อนว่ามึงลืมกูไปแล้วเสียใจว่ะ
หลุด หลุดจากแบบ
เฮ้ยทุกคนหายอ้าวเหี้ยไม่น่าถามหาเลยเจอละ อย่า
หลุดแมปบ่อยชิบหายแม่ง
เฮ้ยทำไมมัมมี่มันรู้สึกหายหายยังวะ
ปืน เฮ้ยทำไมมันวิ่งไม่ได้อะ
วิ่งได้วิ่งได้
มันวิ่งโคตรช้า
เฮ้ยมัมมี่หายสัตว์เหลือเห็นแต่มัมมี่ฮีโร่คนตัวเดียวอ่ะ เอ้ยโอ้ย
นี่
ร้อย
นี่สาย
ไม่น่าไม่น่าเลยไม่น่าเลย
สาย สายตีหลัง โอเคลูกน้องกู
ไม่น่าเลย โอ้แม่งเอาสีรูมาเล่นกันทุกคนเลย
หรือเปล่าวะ
แม่ง
นี่มันห้องบอมที่แท้ทรู
อยู่ไหนวะ
ห้องออกภาษา
ห้องออกพรรษาแม่งเป็นสีรูกันทุกคนเลยเป็นบอมกันทุกคนเลย เป็นบอลกับอาวุธหนัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูแล้วตาเนี่ยไม่ใช่กูแล้ว
เหรอวะ
เฮ้ยใครเป็นวะเอาไอ้เหี้ยบอสเป็นไอ้สัสไอ้บอสเป็นไอ้เหี้ยบอสเป็นไอ้สัส
อ่า
ก็ตายไงก็ตาย
ไม่ กูจะไม่ตายเอาไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไกด์โชคดีเพื่อนกู
ไม่ถูกจังวะ
ไกด์กูมาช่วยแล้วไกด์กูมาช่วยแล้วเอาไอ้เหี้ย
แล้ว
เดี๋ยว
กูไปวะครับ
มาช่วยมาช่วย
กูไปวะครับ
ฮีโร่ตัวเดียวฮีโร่ตัวเดียวกูบอก
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
กันทำเหี้ยอะไร
เอื้อโอ้แม่ง
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว support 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 เฮ้ย support ฮีโร่
หลุด หลุดแมป
support ฮีโร่ support ฮีโร่ support ฮีโร่ระวัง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 
หลุดแมป
เอามันเอามันเอาฮีโร่โง่ฮีโร่โง่ฮีโร่โง่
โยโง่
ไอ้เหี้ยกูตาย
เรียบร้อย นี่กูมาแล้ว2 รุม 1นี่
อุ้ย
เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเอ้ยไอ้เหี้ยมาดิมาดิเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยกูอีกแล้วเลยเนี่ยเฮ้ยหลัง โอ้ ยแม่งสุดยอดเลย
เอาไอ้เหี้ย
เอา
มันต้องมีคนหนึ่งคอยอยู่เอาบอมยิงมัมมี่ก่อนมาดูว่า
ไอ้อันนั้นน่ะวัวอ้าวโหกูอยากใช้สี่รูเหมือนกันบ้างอะกูได้แต่เนี่ย
เฮ้ยเหมือนกูได้ใช้แล้ว นี่สินะ
มึงกดสลับปืน
ไม่ใช่วะไก
เฮ้ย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 
อ่ะอิดมึงมีสี่รูอยู่ตัวมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
กูไม่ไว้ใจไอ้พวกเหี้ยนี่เลยไปออกไป
มันจะอยู่หน้าท้ายๆอ่ะอิด
ไม่ไว้ใจไอ้พวกเหี้ยเลย
อิดกูไม่จะบอกมึงก่อนอิด
ไม่ใช่กู อย่ายิง
รอบนี้มึงไม่ได้เล่นนะเพื่อน
เออมา
รอบนี้มึงไม่ได้เล่นนะเพื่อนไอ้เหี้ยบอสมันเอาปืนบอมรุ่นเดียวกูไม่เล่น
ไม่ใช่ไก่
ไอ้เหี้ยบอสแม่งได้เป็นแค่วีเดียว แม่งได้เป็นแค่วีเดียวไอ้บอสอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ไอ้เหี้ยมันมีคน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไก่
ระวังระวังระวัง
<chuckles>
มันสับเรารอบเดียวตาย
บอกแล้วอย่ามา
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนจับให้จับให้
เฮ้ย อยู่นี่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 อยู่กับข้าเนี่ยอยู่กับข้าเนี่ย
ชอบอ่ะ
เนี่ย
เอ้าแม่งตายตายตายเป็นคน
เรียบร้อย เรียบร้อย
อยากใช้สี่รูแบบคนอื่นบ้างอ่ะโอ้โหคนอื่นก็ใช้ปืนกันดีๆอ่ะกูได้
มันจะอยู่หน้าสุดท้ายอ่ะอิดแต่ว่าถ้าอาวุธแบบไม่อาวุธมันแบบถ้ามันเต็มอ่ะมันจะไม่เห็นเว้ยเพื่อนบางปืนอ่ะ
ไม่มีว่ะ
แกต้องออกเกมแล้วไปถือก่อนนะอิด
อะไรนะ
แกต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่อ่ะแกต้องออกไปแล้วก็ไปเข้าตรงโกดังอ่ะ
ว่าไอ้พวกหน้ากูต้องเป็นแน่เลย
แล้วก็กดถืออ่ะ
มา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 
ว่าไอ้เสื้อม่วงเป็นเชื่อกูเสื้อม่วงเป็น
ไอ้บอมเจ๊บอม
ตอนเนี้ยเหรอ
กูว่าใช่อิดแกต้องออกก่อนอ่ะ
ม่วงเสื้อม่วงเสื้อม่วงไอ้สัตว์อย่าไปใกล้มัน ม่วงเป็นไงยังไงมันเป็นมันเป็นมันเป็น
เอ้ยไอ้ไม่ไอ้ไก่
โอ้
ไม่โดนเลยวะ
เป็นบอสไอ้ไก่เป็น
แม่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นะ
เอ้า
เรียบร้อยเอ้า
เอ้า
อ๋ออิดออกจากเกมอิดออกจากเกม
อ๋ออิดเนี่ยนะ
ไม่เมื่อกี้กูหลุดออกจาก
อิด
map เลยอะแล้วแม่งก็ชนะเลย
เอ้าเหรอ
เอ้า
คืออะไรวะ
แม่ง
มันมีแค่
เอ้า
จุดวาร์ป
สี่รู
หลุดสองคนหลุดสองคน
ไม่กูไม่ได้หลุดกูไม่ได้หลุดคือเมื่อกี้พวกมึงยิงบอมกูจะแบบตัวกูหลุดออกจาก map อะแล้วมันนั้นแล้วกูตาย
เชี่ย เชี่ยเชี่ยจังวะ
เฮ้ยอย่ามาใกล้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไกายกูรักมึงกูรักมึงกูรักมึงเพื่อนกูรักมึง <laughs> กูหลอก
เฮ้ยอย่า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 
เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอสเฮ้ยอย่า
กูหลอกกูหลอกกูหลอกมึงให้เปลืองกระสุนแล้วกายเอ้ยกายมึงเป็นฮีโร่ว่ะเดี๋ยวกู support เดี๋ยวกู support กายฆ่ามัน
เอามันเลย
ฆ่ามันฆ่า
มา
ไม่
มันฆ่ามันกาย
มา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 
โอ้ยโอ้ยไม่ใครยิงวะ
เดี๋ยวกู support เดี๋ยวกู support กายเดี๋ยวกู
หืมหืมหืมไอ้มัน
โอ้ย
support
ยิงกู
โอ้ย
สับมันกายสับเอ้ยอย่าอย่า
ฮีโร่อะไร
เดี๋ยวนะไหน
ฮีโร่อะไร
เอ้ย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 อย่าอย่าอย่า
วะไหนวะ
มันนี่
อุ้ยอุ้ย
เอามันเอามันเอา
มัน
เอ้ย
มันกายเอามัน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 กายฆ่ามัน
ไหนวะไหนวะ
บอสจัดการนี้
ดิ
จัดการนั้น
เฮ้ยแม่งควันควันใครแม่งเล่น
จัดการนั้น
ฆ่ามันกายฆ่ามัน
ควันวะ
จัดการมัน
กายกายเอามันเอามัน
เว้ย
เดี๋ยวนะ
โดนดิ
เอามันกายเอามันมันจะตายแล้วกายเป็นมันดี
มาดิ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 
ฆ่ามันกายเออเนี่ยเรียบร้อย
ไอ้ลูกกู
ร้อย
กาย
โอ้ยเอ้ย ไม่เหนื่อยวะ
อะไรวะ
เขาบอกว่าด่านโรงพยาบาลอ่ะสนุกมันจะมีมัมมี่ด่านโรงพยาบาลอ่ะที่แบบมันเป็นแบบใหญ่ๆอะแบบมันแอบกันแบบโคตรเนียนอ่ะมันจะมีแบบพุ่งหญ้าอะไรแบบเนี้ย
แต่มีหมอซ่อนแอบใช่ไหม
น่าสนใจ
มีแต่ว่ามันเล่นยากสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอ่ะเพราะว่า
เก็บแล้วก่อน
เฮ้ยตั้งแต่เล่นมากูไม่เคยเป็นซอมบี้ตัวใหญ่เลยเนี่ย
มันต้องจำแมปได้ จริงเหรอแปลว่ามึงดวงไม่ดีว่ะนี่ไงอิด
แปลกวะ เออ
เออ
ไอ้เหี้ยอิดแม่งได้สี่รูแล้วแม่งถือปุ๊บแม่งเป็นมัมมี่เลยแต่
นั่นไงกูว่าแล้ว อย่าเอากูไม่คิดก็เป็นไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูว่า
ได้
อิด
ได้ได้เดี๋ยวไปเก็บแล้วก่อนนะเดี๋ยวมา
ออกไปออกไป
อิด AFK เฮ้ยมัมมี่
เฮ้ย
AFK เพื่อนมัมมี่ฟรีมัมมี่ฟรี
เอาไม่ฟรี
มัมมี่ฟรี
เอาไม่
ของฟรีไอ้สัสของฟรี
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยของฟรีแตกไอ้สัส
ใครเนี่ย
ของฟรีแตกไอ้เหี้ยของฟรีแตก
ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันไม่ตายวะเฮ้ยมันไม่โดนอ่ะเหยียบโรย
อืม
กูเป็นฮีโร่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกต้องเป็น
อ่าฮีโร่สอง
เอ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอากูตาย
ต้องง่ายๆตั้งคนจะบอก
ไอ้เหี้ยรอบนี้โอ้ย กูตบได้หนึ่งเคียงกูตับ
กล้วยเข้าปากปอกกล้วยเข้าปาก
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย ระวัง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 
เฮ้ยทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์
ระวังระวังระวังเฮ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนมัมมี่แบบพวกเราแม่งโดนสะกิดเราตายไปเพื่อน เต้นก่อนเต้นก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
เอ๊ะ
กูตายได้ไงวะ
เหี้ย เหี้ย
แม่ง
เดี๋ยวละ
มัมมี่แม่งอย่างเถื่อนเลย
แม่งฮีโร่แม่งตายก่อนเหี้ยใครตายไว้
ซอมบี้แว้น
เหี้ยมัมมี่แว้น มัมมี่ขนาดรอบเมื่อกี้มัมมี่ฮีโร่ AFK นะเนี่ย
ฮีโร่แม่งกากแต่ว่าโดนปั่นทีเดียวตายห่า
มีเอลเดียโอลอส เนี่ยเสื้อม่วงเนี่ย
อิด AFK อ่ะทุกคน
แรก
อ้าว
ชัดเจนละกู
อ้าวกายกูคิดถึงเองว่ะ
ทำไม ทำไมกูได้เป็น
กินอะไรไหมเมื่อกี้
นี่
บ่อยจังวะ
กายกายจ๋ากายกายไอ้เหี้ยกายแม่งเล่นบอลไอ้สัสไอ้สัส
ไป ไปไป
บาซูก้า
อ้า
ไป
ยังยืด
กาย
โอ้ยหลุด
กาย
ก็ตายเลยยัง
กาย กายกาย
โอ้ โห
กายโอ้ยไอ้เหี้ยกูลอยไอ้สัสกูลอยไอ้เหี้ย
ไม่เล่น บาซูก้ายังยืด
โอ้ย
บอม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 
หลุดแบบ
เหี้ยกูตายไอ้สัสไหนวะโอ้ยเหี้ยสี่ทั้งสี่รูทั้งบอมไอ้เหี้ย
บาซูก้ายังยืดบา
บา
โดน
ซูก้ายัง
สุก้ายังยืดเหรอเอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่กูตบไม่โดนไอ้สัส
ไปมา
ยากระสุนหมดยา
ว้ากายกายกระสุนมันหมดกระสุนมันหมดเอามันเอามันเหี้ยไม่โดนวะ
ยา
ก็ไม่โดนวะเอออย่างนั้นแหละเอ้ยไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยบอสเป็นมันเป็นมันเป็นบอสเป็นบอส ระวังระวังเอ้ยมนุษย์ฮีโร่มนุษย์ฮีโร่มาช่วยเลยดิไอ้เหี้ยมุมมันมุมมันมุมมัน
แถม
เหี้ยโอ้ย
เออ
โดนอัดมุมเอ้ยระวังใจมันได้ถือดาบใจมันได้ถือดาบไอ้เหี้ยไม่ทันนะ
คนนี้อันตราย
ไอ้เหี้ยคนนี้อันตรายคนนี้อันตรายมนุษย์ฮีโร่เปิดหน่อยมนุษย์ฮีโร่
วะ งั้นเอลเดียเอลเดียโอ้
เด็กแว้นเอลเดียไอ้สัส
อะไรอะไร
เฮ้ยไอ้ไกลมึงไปทางไหนอะตอนนั้นทางตันไกล
แม่งพลังหมดกัน
เฮ้ยไกลไกลดักหลังหน่อยดักหลังหน่อย
พลังหมด
ไปไหนแล้ววะ
โห
เฮ้ย
มันอยู่อีกฝั่งนึงอะ
นี่แม่งแท็กติก
คนนี้แม่งแท็กติก
มันไม่ มันไม่สู้อ่ะ
ไม่ถ้าเราตบโดนหนึ่งครั้งอะตายไปนะคนเนี้ย เฮ้ยเชี่ยชิบหายอะไปไหนไปไหนเหี้ยมันตบไม่โดนวะ
เอ๊ะ
ตบไม่โดนตบไม่โดนไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนอะ
เฮ้ย
ไอ้นี่มันร้ายเฮ้ยล้อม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 
กูจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้ว กูจะตายเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตายเต้นก่อนเต้นก่อนจะตายแล้วอะ
ล้อมล้อม
กดดีก็เต้น
ท่าเต้นแม่งโคตรสลักกับมึง
ปิ้วเรียบร้อย
เรียบร้ อย
เรียบร้อย เรียบร้อยไปละ
แพ้ไซเวอร์
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เรียบร้อยเหี้ยมนุษย์ฮีโร่มันเถื่อนอย่างนี้นี่เอง
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
เจ็บคอจริง
อ่ะเนี่ย
นะ